ว้าว โอ้ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
คู่รักพาหลงค่ะ
แต่แต่ซึ่ง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราตั้งใจเดินป่ามาแล้วก็ตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนเอ่ย
ห้างพี่แฝดนะคะ
เป็นห้างแบบไหนครับ
ห้างแบบสองชั้น
ใช่
ห้างที่สวยมากๆ
สไตล์รีสอร์ท
ใช่
รีสอร์ทกลางป่าก็ว่าได้พี่
สไตล์แคมปิ้ง
ใช่ซึ่งตอนนี้เราเตรียมของมาก็คือเป็นพวกมาม่าเกาหลีหรือว่ามาม่าที่แบบแห้งนะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปทำกินแต่เราไม่มาแค่สองคนที่เหลือกำลังตามหลังมา
มาใคร เอาเหรอใครอะ
น้องกิต
อ๋อ
กับน้องต้นไม้แล้วก็ให้พาน้องนินมาด้วย
อ๋อเออ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาถึงตอนไหนเราบอกว่าตามหลังมานะแต่พี่ขอไปก่อนเพราะต้องรีบไปเตรียมของทำนู่นทำนี่เพราะจะใช้เวลานานเดินทางมาไกลพี่ครับ เราสองคนคือตั้งใจทำคลิปแบบนี้เพื่อให้พี่ เอฟ ซี หลายคนได้เห็นคลิปคู่ moment น่ารักน่ารักแล้วก็อีกมุมด้านหนึ่งของพวกเราสองคนนะเป็นคลิปคู่เราเดินทางป่าธรรมชาติทำนู่นทำนี่กินในป่า
ใช่ค่ะ
ก็ฝากทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์ให้ทีดูคลิปเราอย่ากดทำโฆษณาเฮ้ยโฆษณาเขายังเอ่ย
เข้าแล้ว
เขาใช่ไหมแสดงว่าเราใกล้ผ่านกดแล้วก็ฝาก
อืม
พี เอฟ ซี
ผู้ติดตามยังไม่ถึง ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ อย่างที่บอกครับเราไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะเพราะคลิปคู่นานๆจะว่างพร้อมกัน
ใช่ เราไม่ค่อยมีเวลาตรงกัน ใช
เออ่ ถ้างี้ก็ก็ฝาก พี เอฟ ซี ที่ดูคลิปนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทำไงก็ได้ให้เรา ได้ยอดวิวไวๆได้ชั่วโมง่การผ่านไวๆได้ผู้ติดตามครบไวๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ
ใช
พี เอฟ ซี เหมือนกันทุกคนนะ
ใช่
ก็คลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับเดินทางไกลไปที่ห้างสองชั้นของผมไปทำมาม่าเกาหลีกินแล้วก็ไปพักผ่อนอย่างที่บอกครับเราไม่เหงาแน่วันนี้มีเด็กๆตามหลังมาอีกสนุกแน่
ไปไป มีมาอีกหลายคนใช่ไหมสองสามคน
สามคน
โอเค
นะสามคนน้องนินน้องต้นไม้และน้องกิต โอเค เดินทางกันต่ออีกระยะหนึ่งก็ฝาก
ไปค่ะ
พี เอฟ ซี นะครับผมอย่าขับโฆษณากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเราทีนะครับผมรวมทั้งใครสนใจของบูชาอะไรติดต่อมาได้นะครับผมนะนี่เครือเขาหลง
ไปค่ะเดี๋ยวไม่เสียเวลาเราไปกันเลย
Let's go ไหวไหม
เหนื่อยมาก
โอเคครับผมตอนนี้ก็ คิดว่าน่าเกือบครึ่งทางแล้วเดินกันมาทุกคนนะ ก็ได้เหงื่อได้กำลัง ใกล้ถึงจุดหมายแล้วผมนะเจอสายน้ำแล้ว อีกไม่ไกล ก็ถึงจุดหมายของเราสองคนก็คือห้างสองชั้นของเรานะครับผมติดกับน้ำเลย
ใช่
วันนี้ตั้งใจไปพักผ่อน แล้วก็ทำอะไรกินอร่อยๆในป่าทุกคนนะของธรรมดาแต่ว่าถ้ากินในป่ามันอร่อยหมดทุกคนผมบอกเลยนะ วู้ แต่น้องสังเดือน
สนุกมาก
สนุกใช่ไหม อ่ะ เหมือนใกล้ถึงแล้วน้องสังเดือน ว้าว ถึงแล้ว แต่ เจอไหมครับพี่ๆ
ว้า ว
ซึ่งเราก็เคยมาแล้วแต่ว่ามาอีกมันก็ไม่เบื่อพี่เพราะในป่ายังไงมันก็สวยงามเสมอทุกคน เดี๋ยวพวกเราจะขึ้นไปนั่งบนห้างกันแล้วก็เตรียมวัตถุดิบ ทำอาหารอะไรบ้างก็ว่ากันไปทุกคนนะ <sighs>
คือช่องที่แปดมาที่นี่คือสวยมากๆมากับกับกับพวกเจนชัยแล้วก็น้องเบสสวยมาก
สวยไหม เจนชัยน้องเบสคือทุกอย่างธรรมชาติดีมากทุกคนนี้ ไปเลยครับผม
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะพี่พี่
อ่าระวังล้มนะเออ ขึ้นบันไดข้างฝั่งซ้ายมือเลย
เนี่ยเหรอ
ใช่มีบันไดด้วย โอเค เดี๋ยวขึ้นห้างกันทุกคนนะขอตั้งกล้องตั้งกล้องมุมนี้ พี เอฟ ซี ดูแล้วกัน ไป let's go บันไดแข็งแรงมากบอกเลย ชั้นสองก็นอนได้นะชั้นแรกก็นอนได้แต่ว่าไม่ค่อยมีคนนอนเพราะว่าข้างบนอากาศดีกว่า มาเอาของมา เราต้องปัดใบไม้หน่อย เดี๋ยวพี่จะไป เดี๋ยวพี่ก่อไฟเดี๋ยวก็ปัดหาใบไม้มาปัดด้วยนะ เป็นพักกว่านะ มา คนของมาค่ะ เอ มีหม้อมาพร้อมนะเพื่อต้มมาม่าแล้วก็จะคลุกในหม้อไปเลยกินด้วยกัน อ่ะ ขึ้นบันไดเหรอ โอเคทุกคน เหนื่อย เดี๋ยวขอ ขึ้นไปก่อไฟเรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็ตั้งมุมมันสวยที่ตีดูมุมกล้องกันตอนนี้ขึ้นได้ไหมถึงกัน
ได้ได้
ขึ้นมาโชว์ตัวนี้หน่อย
เย
ของท้าย้ด้วยครับ แล้วปัดใบไม้ด้วย
เย้ถึงแล้ว
อู้
วู้
คนสวยไหมครับ
วู้
สุดยอด
สวยมากมาก
เดี๋ยวกล้องกันนะทุกคน
โอเค
โอ้ อากาศดีมาก เป็นไงครับน้องสังเดือน ชอบไหมเอ่ย
สวยมากชอบมาก
อากาศดีไหม
อากาศดีมาก
ไม่รู้ว่าน้องๆจะตามมาถึงกี่โมงนะตอนแต่ว่าน่าจะใกล้แล้วแหละทุกคนนะนี่เชือกนี้ไว้แขวนพวกหลอดไฟตอนเรามาไฟโซลาร์เซลล์นะ
ใช่ไหม
คือน้ำมันนอนคือสบายมากๆผูกเปนอนกันแต่ก็
สบายมากเลยเหรอ
ตอนมันตีสองกว่ามีนายพรานเดินผ่านมานะตรงนี้
อืม
ไปล่าสัตว์กันทุกคนนะเดินผ่านตรงนี้ไปเลยนี่ ขึ้นไปข้างบนกันตามสายน้ำนะ ว้าว อากาศดีสุดๆทุกคน เดี๋ยวผมจะขอก่อไฟแล้วจะเตรียมวัตถุดิบนะเตรียมเอามงเอาหม้อเตรียมมาม่านะผมเองจะขอก่อไฟเอง
โอเค จัดไป
นะตอนนี้กวาดพื้นเรียบร้อยแล้วพื้นสะอาดแล้วทุกคน ชิวไหมครับน้องสังเดือน
ชิลมากค่ะ
โอ้ดีนี่คือคลิปคู่ของเราในอีกคลิปหนึ่งนะถ้าพี่ๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ทีนะ ว้าวไป เอาเดี๋ยวพี่ขอก่อไฟเนี่ยหลบหน่อย
โอเค
วิวมากๆนะเป็นที่พักสองคนของเราที่แบบโคตรพิเศษเลยทุกคน
พิเศษใส่ไข่
นั่งชมวิว นั่งชมวิวห้อยขาก็ได้นะ อืมใช่นะครับนี้เราบทยังให้แบบ
เอาไหม
มีวัดเป็นแบบ
กินอะไรรองท้องกัน
เดินทางกันมาไกลมากๆบอกเลย เป็นงานเกิด เกิดเป็นไง จริง ไม่เชื่อ
ใครอะ หึ หึ สั่งงานถึง
ที่มาครั้งก่อนนะที่เกิดมา เราจะขึ้นมาตอนนี้
อืม ส้มตำมันคือด้วย
เดี๋ยวทำเนื้อเหรอ
อืมโอ้โห
อืม อืมเครียดนะ
บรรยากาศดีมากๆท่ามกลาง ภูเขาล้อมรอบ แล้วก็มีลำธารเล็กน้อยนะคะบอกเลยว่า วิวแบบนี้หายากมากๆ
อ่า
แต่ว่ากลางคืนนี่ไม่กล้ามานะคะแต่พี่แฝดมาละเป็นไงบ้างมากลางคืน
ปลอดภัยสบายใจหายห่วง
ใช่หรอ
สบายใจบอกเลยเพราะว่าที่นี่ผมรับประกันความปลอดภัยที่ ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยน่ากลัวจังในป่าแต่ว่าคุณอาจจะคิดไปเองครับ ถ้าคุณไม่มาสัมผัสด้วยตัวเองนะ
ใช่
พวกผีอะทำอะไรไม่ได้เราต้องจัดมาหลอกเราเฉยๆแต่คนนี่แหละน่ากลัวกว่า
ใช่ คน คนเนี่ยน่ากลัวกว่าผีนะพี่ๆเพราะว่าผีเนี่ยเขาอาจจะแค่
มาหลอกมาหลอก
มาหลอกมาแกล้งมาวิบวิบวับวับแวบแวบนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเรามาก เหมือนมาเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่มีเพื่อนเล่นเนาะในป่าเนาะ
อืม อ่า
เขาก็จะมาโผล่มาแวบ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 แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยน่ากลัว มันสามารถทำอะไรเราก็ได้นะคะ แต่เราก็ระวังตัวไว้ดีที่สุดทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีเนาะบางทีพวกผีเนี่ยที่มันเฮี้ยนเนี่ย เขาก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะใช่เขาอาฆาตเนี่ยแต่เรามาในป่าเนี่ยเราก็ขอทุกครั้งนะคะเราไม่ได้มาลบหลู่หรือว่าไม่ได้มาอะไรใครเราก็มาปกติของเรานะคะ
อาฆาตนะอาฆาตก็มี
ก็มาเที่ยวเล่นชมบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาเตรียมของกันตอนนี้พี่แฝดก็ไฟติดแล้วติดยัง
อย่างนี้คือดีละ ได้แล้ว
รอไฟรอไฟพี่แฝดติดก่อนพี่
เตรียมหม้อจะน้ำใช่ปะ
อืม
สบายใจมากที่เสียงน้ำไหล
เย้ไฟติดแล้ว
นี่มันดูเลอะจังเลย
มอง
ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ
ครับผม
โอเค เรามาเตรียมวัตถุดิบของผมมีอะไรบ้างไม้ต้องเซ็งเดือน present เลยอ่ะ
มี มาม่าเกาหลีค่ะ
ครับ
ห่อเล็กรสไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้งนะคะเรารอบนี้เรามาเราพกมาแบบแห้งเราว่าจะมาทั้งหมด
ผมบอกเลยว่าเข้าป่าแล้วกินของเนี้ยบอกว่าแซ่บมากๆ
หกห่อ แล้วก็กากหมูนั่นเองนะคะกากหมูของเราที่เราไข่คู่กับน้ำพริกนั่นเอง
ได้น้ำแล้วลงหม้อได้ลงที่
แล้วก็ระหว่างรอนะคะเราก็นั่งกินปลาหวานเนี่ยอร่อยอร่อย
ปลาหวานนะผม
ปลาหวานจากโพธารามนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไรปลาหวาน เขาทำมาจากปลา
เนื้อปลาบดเปล่า
เหรอแล้วก็มา
วิวสวยไหมตรงเนี้ย
อบแห้งนะสวยมาก
พื้นเย็นมากๆทุกคนมานอนพื้นในห้องแอร์ โอ้ไม่เลย
<laughs>
น้องๆมากันหรือยังไม่รู้นะทุกคนเงียบไปเลยอ่ะจะมาหรือเปล่าหรือว่าแกล้งว่าจะมาแต่ไม่มาหรือเปล่า ถ้ามาคงได้ยินเสียงนะ ต้มน้ำคนนั้นรอน้ำเดือดอย่างเดียว ก็คือผมซื้อของซื้อเผื่อน้องๆด้วยทุกคน
ใช่
มีขยะอะไรไหมจะได้เผาไปเลย
ยำสี อบแห้ง
อืมกระดูสิสี
นี่ยังไม่ได้ ไม่ถึงโต๊ะ กินไหมไม่กินเชื่อกับกินด้วย
เล่นตัวเก่ง
พี่ผมกินด้วย ตกใจเลยมันเดินมา เห็นกินกันนมข้นหวาน เราจ่อมหักกินกินขนม ขนมสี่เหลี่ยม ก็กินมา กินพี่
วันนี้กูเรียกว่ากูไม่กินต่อแล้ว
<laughs> นี่เป็นเก๊กละ
อิ่มแล้วก่อน
เออ เล่นตัวเยอะเดี๋ยวไม่ได้กิน เสร็จแล้ว คนมา ก็หลง
ใช่ป่ะทุกคน เหมือนน้องๆจะมากันแล้วทุกคนนะเห็นแวบๆ เกตมึงเหรอ เฮ้ยทุกคนใช้กินมาทุกคนใช้กินมาแล้ว เจอไหม ต้นไม้อ่ะ มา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 ต้มน้ำเนี่ยใกล้เดือดแล้วมามามา มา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  คนใช้กินไปคนใช้กินไปถึงแล้วคนใช้กินไปถึงแล้ว ใช้กินมาแล้วครับผม ทุกคนครับตอนนี้น้ำก็เริ่มมีท่าทีจะเดือดทุกคนนะเพราะไฟแรงมากๆทุกคนนะ นี่ไฟจากธรรมชาติพี่นี่ใช้ฟืนนะ นี่ครับผมนะ ชายกิจก็มาถึงแล้วแต่ว่าบอกว่า
สวัสดีครับ
น้องต้นไม้กำลังตามไม่อยู่ใช่ไหมชายกิจ
ใช่กำลังเดิน
ต้นไม้มากับใคร
มากับเพื่อนของเขากัน
น้องนินมา
น่าจะ
ว่าแล้วทุกคนนะ
เขาเห็นบอกว่า
วันนี้นะเจอน้องนินด้วยเฮ้ยนี่ทุกคนใครที่
อ๋อ
ไอ้ที่บอกครับน้องชายได้มาจากท่านพ่อปู่นาคาทุกคนใช่ไหมนี่น้องไปใส่ตะกรอบเรียบร้อยพี่ๆแต่น้องบอกว่าน้องปล่อยบูชาด้วยมีกี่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 องค์นะกี่อัน
อืม เพิ่งได้มามันมาจากพ่อปู่นาคาเลย
ไม่รู้แต่ว่าได้ทั้งหมดกี่อัน
สี่ห้าอันเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆจะให้เรื่อยๆใช่
อ๋อก็คือท่านมีการปลุกเสกมาแล้วก็เหมือนเป็นอันนี้ป่ะ มีการปั้นขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันแข็งตัวอย่างนี้หรอ
ใช่
อ๋อนี่ทุกคนนะคือของขลังที่ผมบอกเลยพญานาคเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ บอกเลยว่ามีอานุภาพในการดูแลเราคือสูงมากๆพี่ ใครสนใจพี่ติดต่อมาหาน้องชายผมได้นะเบอร์อะไรกิจแจ้งเบอร์หน่อย
ศูนย์เก้าสองสี่เจ็ดสี่สามสามหนึ่งแปดนะครับทุกคน
โชว์งานจะปิดงานนี่โชว์งานหน่อยเออโชว์แบบของอย่าไปนิ้วปิดอย่างนั้นดิอ่าอ่า คนดูดิ
เดี๋ยวเอาออกก่อน
ดูชัดๆอ่าน้องจองมาดูชัดๆได้พี่ให้ได้ต่อมาได้เพราะว่าของมันปลุกเสกมาจากท่านพ่อปู่นาคานี่ที่เป็นปู่ของน้องนินใช่ไหม
ปู่ ใช่ปู่น้องนิน
นี่ พี่โจชัดไหมฮะ นี่พี่ดูนะ เป็นรูปพญานาคน้องบอกว่าไป ตอนได้มามันมีแค่ตัวรูปรูปพญานาคใช่ไหมแล้วน้องไปใส่กรอบให้พร้อมนะแต่ว่าสร้อยพี่หาเองได้ใส่กรอบมาเรียกไม่พร้อมนี้ถือว่าสวยมากๆแล้วก็บอกว่าคุ้มมากๆครับผมนะบูชาป้องกันภัยเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยกินเนาะ
ใช่ การงานราบรื่น
ใช่พี่คนนั้นสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมนะ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
โทรไปหาน้องชายผมได้เลยนะ นี่เตรียมแล้วทุกคนนะน้ำใกล้เดือด เดี๋ยวรอน้องต้นไม้แล้วน้องนินมาพร้อมกันแล้วจะกินพร้อมกันเลยทุกคนนะ
สบายมากอยู่ตรงนี้
ซิลไหม
โคตรชิล
โหดูดิ
ธรรมชาติสุดๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
ได้รับแบบ อะไรนะเขาเรียกว่า
ออกซิเจน
ออกซิเจนแบบเต็มๆเลย
ออกซิเจนเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะนี่ เรามารอน้ำเดือดปุ๊บแล้วก็นอนน้องมากินพร้อมกันทุกคนนะตอนนี้เขาทำรอน้องๆก่อนทุกคน let's go ทุกคนครับตอนนี้มีเด็กน้อยสองคนมาถึงแล้ว น้องต้นไม้กับน้องนินทำไมช้าจัง เล่นน้ำโอ้โหไม่หนาวหรือไงน้องนิน
เล่นน้ำ
นี่บอกน้องนินต้องดูน้ำมันหล่อทุกคนนะนี่เสื้อผ้าน้องต้นไม้เป็นไง น้องนินมาใส่คือเท่มากๆพี่ดูดิ น้องนินเป็นไงชอบเสื้อผ้าต้นไม้ไหม
ชอบครับ
แล้วก็น้องนินเป็นคนชอบน้ำทุกคนนะต้องอยู่ใกล้ๆน้ำตลอดเวลานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เพราะว่าน้องเป็นพญานาค
ใช่ ซึ่งผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะกินมาม่ามาม่าไม่มีเนื้อสัตว์อยู่แล้วน้องนินกินได้
ไม่มีมีมีแป้ง
น้องนินขึ้นมามาต้นไม้ขึ้นมา
ขึ้นทางไหนครับ
บันไดเนี่ยครับน้องนิน
เอ้ยมาทางนี้ก็ได้ได้สองทางเลย
นี่บันไดนี้ได้ยังง่ายกว่านะแต่ว่ารองเท้าถอดข้างล่างรองเท้าไม่เอาขึ้นมานะ
น้องนินบินขึ้นมาได้ไหม
แรงกายเลยน้องนิน
นี่ น้องนินน้องต้นไม้มาถึงแล้วทุกคนนะนี่ได้พี่ เอฟ ซี ได้เจอแล้วบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่รวมเราทั้งห้าคนอยู่ด้วยกันแล้วก็เสียดายที่เล็กกับอ่อมมาไม่ทันเพราะว่าต้องรีบไปทำธุระในเมืองนะ นี่น้องนินเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
ที่พักพี่สวยไหม
ด้วยครับ
ว่างๆน้องนินก็มานอนเล่นได้นะถ้ามาเล่นน้ำแถวเนี้ย ระวังระวังระวัง นี่ นี่พี่เตรียมมาม่าของกินไว้เจ้าป่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยใช่ไหม
มีแต่แป้ง
เดี๋ยวกินด้วยกัน มองกล้องหน่อยครับ นี่น้องนินสุดหล่อมาแล้วครับ
รอหน่อยครับ
น้องนินนี่เอาลูกแก้วมาให้น้องน้องต้นไม้ใช่ไหมลูกแก้วพญานาคอะ
ใช่ครับ
ต้นไม้เป็นไงบ้าง หมดยังพี่ เอฟ ซี เอ่อบูชากันหมดยังได้ข่าวว่าน้องนินบอกว่ามีจำกัดใช่ต้นไม้
ครับ
มีไม่เยอะใช่ไหม
มีไม่เยอะ
บอกเลยว่าใครสนใจติดต่อเข้ามาครับผมนะทั้งของใช้กิจที่ได้จากพ่อปู่ของน้องต้นไม้ไอ้ของน้องนินมานะแล้วก็น้องนินก็ได้มาลูกแก้วของพ่อปู่มาเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ขอมาบูชาแล้วก็แบ่งให้น้องต้นไม้ใช่ไหม
ครับใช่ เอา
ให้ต้นไม้บัวคือแบบถ้าพี่คนไหนสนใจก็ลองสอบถามน้องต้นไม้ได้หรือว่าสอบถามมันทางใช้กิจก็ได้
ใช่ครับ
สอบถามมาทางพวกเราก็ได้พวกเราจะทำการแจ้งรายละเอียดให้อีกทีนะครับผมนะน้องนินก็ใจดีมากทุกคนบอกเลยว่าเป็นคนมีน้ำใจนะทุกคนนะแล้วก็ใจกว้างมากๆมีน้ำใจกับเพื่อนต้นไม้ด้วยเพราะว่าต้นไม้เองก็ช่วยเหลือน้องนินมาเยอะเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยช่วยกันทำที่พักช่วยกันสร้างช่วยกันหาของกินมากินด้วยกันโอ้โหถือว่าเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความความแบบความรักใคร่ปรองดองของเพื่อนรักต่างภพนะทุกคนนะอยู่คนละที่กันเลยนี่
ตั้งภพ ตั้งภพ ตั้งประเทศ
อืม โอเคนั่งพักกันก่อนนะเดี๋ยวพี่แสงเดือนกำลังทำการลวกมาม่าอยู่นะลวกเส้นมาม่าไฟลุกแรงมากเดี๋ยวขอ ลดเบาไฟนิดหนึ่งนะ มา น้องต้นไม้ถือกล้องพี่หน่อยครับ ถ่ายแบบรอบๆดูใช้กิจด้วยนะดูอะไรด้วยอย่างเงี้ยเออ
นะครับ โอ้
ใช้กินไส้อะไรครับ
จี้พญานาคของท่านปู่นาคานะ
โอ้ จีพญานาคนะครับทุกคน นี่ครับ
ก็
เคยเจอป่ะน้องนินที่อยู่เมืองบาดาลอ่ะ
เคยเจอครับ
นี่
นี่
เจอเยอะเลย
อ๋อเจอเยอะเลย
เจอบ่อย
น่าเจอเยอะครับเจอบ่อยครับ
คือคนเมืองบาดาลก็ใช้กันใช่ไหมน้องเนียน
อ๋อเจอบ่อยอ๋อไม่ได้เจอเยอะเจอบ่อย
ใช่ไหมน้องเนียน
นะครับ
คนเมืองบาดาลก็ใส่กันใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อืมไปมั้ง น่ามีน้อยเทียด
มีของขลังนะน้องนินนะ
ใช่ครับ
ก็จะได้ครับ สองคนนี้หน้าเหมือนกันเลยครับเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
อ๋อ พี่น้องต่างภพเหรอ
พี่น้องสองคน
น่าสนพี่จะทำคนเหรอ
นี่ครับ บรรยากาศรอบๆมีต้นไม้ลำธารนะครับ
อากาศดีไหมต้นไม้
มีครับ
ถือกล้องนิ่งครับอย่าพยายามอย่าใส่เยอะแรงกันไปเดี๋ยวมันจะมึนหัวคนดูอะ
นี่ครับ น้องนิน
นี่จงลาชิลิก้ามาใส่ยี่กี่นะเจ๊
น้องนินครับ
จงลาแล้วสู้อะจงลาถูกเลยจงลาแล้วสู้
นี่ ตรงนี้ มันจะอยู่ใกล้ต้นอันนี้ไง
ต้นไหนครับ
มะไฟ
ใช่ต้นไฟ
มะไฟป่า
ต้นไหนเอ่ยต้นไฟนู่นปะ ต้นนู้นต้นนู้นริมนู้นอ่ะ
ไม่ใช่
เนี่ยนี่ก็ต้นมะไฟ
ไหน
นี่ ตรงข้างๆนี่ไง
ต้นไฟเหรอ
เนี่ยต้นมะไฟ
อ๋อนู่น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 เออใช่ใช่เดี๋ยวถ้าช่วงมาไฟขึ้นมาไฟป่าเราก็จะมาจิ้มน้ำพริกนะพริกเกลือ
เนี่ยตรงเนี้ย อืม ใช่ครับ
มาไฟป่าดีกว่าทุกคนนะตอนนี้นะมาด้วยกันเปล่า
นี่ก็ต้นมะไฟ
ครับ
ตรง
ติดติดกันหลายต้นเลยนะต้นมะไฟป่าเนี่ย
พี่สิ่งน้องนินมากเลยบอกเลย
ใช่ครับ ตรงนี้ต้นมะไฟป่าขึ้นเยอะมาก
ติดกันหลายต้นเลย
โอเคเดี๋ยวเราลองมาม่าสุกกันกินมาม่าด้วยกันนะโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคปิดกล้องเลยครับผม
Let's go
อู้
เฮ้
เออ
ยทุกคน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาม่าเสร็จแล้วครับผมนะกินในหม้ออย่างนี้เลยนี
อื่ มกากหมูยั่วยั่ว
เออว้าว
ว้าว ใครจะคิดว่ามองดูไม่ดีไงเราไม่รู้ทุกคนแต่ว่าเราชอบแบบนี้แล้วก็
กากหมูยั่วยั่ว
กลางหมูเยอ
อีกอย่างคิดว่ามันเป็นความ
ยั่ว
ะ
อบอุ่นเนาะ
ยั่ว
สร้างความสัมพันธ์ให้กันแล้วก็เราจะได้มีแบบเป็นมิตรไมตรีต่อกันทุกคนนี่น่ากินไหมเด็ก
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากินมาก
ๆครับ
โย
ๆน้องนินไม่ต้องกลัว
ๆนี่นี่นี่
ไม่มีเนื้อสัตว์กินได้ครับผม
ครับ
มี
น้องต้นไม้กินได้
หนัง
โย
นะเพราะต้นไม้ก็กินเนื้ออยู่แล้ว
หมู
โยเหมือนเนื้อหมูเนื้อเนื้อสัตว์
นี่ น้องนินไม่ต้องกินก็ได้นะกินแค่เส้นพอ
ครับอันนี้ครับกินเคเซน
กินโชว์พี่สินะครับมันเผ็ดกินได้ไหมเผ็ดอ่ะ
ได้ครับ
เอาน้องนินอาปาก
รอนะ
นี่ครับ
รอปากลวกนี
ปากลวก
่
ลวกปาก
อือหือ
ถูกแล้ว
นี่ทุกคน
อร่อยมากเลยครับ
น่ากินไหมครับ
ดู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 
น่ากินมาก
น้องแข่งเดินกินโชว์อ่ะกินกินอ่ะกินก่อนอ่ะ
อือหือ
นี่นี่
นี่ทุกคนนี่เป็น moment ของเรา
นี่นี่
ต้องได้โชว์นะไม่ได้กินก็ไม่โชว์ไม่กินไม่ลงเอออ่ะสักคำหนึ่ง
อือหือ
นี่เพื่อนรักน้องนินกันทุกคนนะไปไหนต้องไปด้วยกัน ทุกคน happy ผมก็ happy ทุกคนนะเดี๋ยวมากินกันดีกว่า
เย
เอ้้ว้าว งงกูชาไปเจ๊
แบะแบะแบะ
แปลว่าอะไรวะ
แล้วก็สั่งแดงโอเค
อืม เกลียดจะเกลียดไม่เรื่อง อืม อืมไม่มียุงนะ แต่ตื่น
อืม แต่เป็นส่วน
แบบนี้อืมบัง ไม่เดือน ก็ดี ฮะ ก็ดี แต่ว่าที่ก่อน นี่เนาะ อืม อืม มาป่ะ มาป่ะ ไปไหม
ในป่ากินอะไรก็อร่อยทุกคนกินแซ่บกินแซ่บ
อืม โอ้ย
ระหว่าง
กินกินหม้อเลยนะกินหม้อเข้าไปเลย
อืม
ข้าวหวานทุกคน
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า
ยอดจ้า
ยาชะ
เอา
ยาชะ
ไปซอย
บาจีนเรียกว่าญาติชีถ้าญาติชาก็แบบว่าอาหารปลา
อืม
ถ้าผมคือ
อืมเขาเรียกเออชื่อของคนอื่น
ลูกกระเหลี่ยงเนี่ย
อะไรนะ
ลูกกระจ้า หมอเอาหม้อ
อืมกองเขาก็ทายอยู่เออ
เอาหม้อแช่น้ำทดลองน้ำ
แม่งดูดิเอาตะเกียบมายัดปากเขา
เอาลูกกิโลคนนี้
เนี่ยเลยไม่มีอะไรไม่จะเดี๋ยวไม่ ดีนะไม่บาดปากถ้าบาดปากนี้
จะกินปลาป่า
พวกพวกพวกจะเปิดอ่ะ
มันโหดเลย
ตะเกียบบาดปากไม่เจอ
เราหม้อแช่น้ำพวกหนู
มันก็ไม่เหมือนนี่แหละเจ็บที่แบบนี้
วอฟเฟิล
ที่อย่าง
ทุกคนหมดแล้ว
อันนี้แม่งเละเลย
อร่อยมาก
อืม
วอฟเฟิล
เพื่อผม
อร่อยมากเลย
วอฟเฟิล
เอางี้ ขอปิดคลิปลาพี่ก่อนตีก่อนกินเสร็จละ ก็ยังไงขอบคุณพี่ทุกคนรับชมคลิปมันจบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ที่ไปติดตามช่องชายกิจ แล้วก็ไปตามช่องน้องแสงเดือน ช่องพี่แฝดแล้วก็คลิปพ่วงเรานะทุกคนนะจะมีโอกาสเราจะมาที่นี่อีกเนาะแล้วก็ทำคลิปอย่างเงี้ยพี่
ได้
เอฟ ซี ดูต่อสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอปิดคลิปลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย